สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน ครับผมเถลิงศกใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีปีใหม่ไทยสุขุสุคนครับผมพี่ๆน้องๆสุขุสุคนนะครับ ทั่วทั้งจักรวาลทั่วทุกทั้งทุกมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้อาววิทย์สิมีทีเด็ด ดีๆมาอวดอีกแล้วครับพี่น้อง เช้านี้ได้ยังกินนี่เฮ้ย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ว่าสั่นแม่บ้านว่า แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฝรั่ง
โอ้ ใส่เห็ดยังเกาะ
<laughs> เห็ดฝรั่ง
ใส่เห็ดฝรั่ง
อืม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฝรั่งว่าสั่นแม่บ้านว่า
จักเห็ดหยังล่ะเอิ้นบ่เป็น
โอ้เดี๋ยวเอาให้เบิ้งพี่น้องเอาให้เบิ้ง
เห็ดหยังล่ะ
นี่พี่น้องยังอยู่ในนี่เหมือนเดิม นี่ เพิ่นสิอบมาดิพี่น้องนี่ อบมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนที่แพ็คซีลแรปเพิ่นกับซีลแรปมาอย่างดีเลยนะครับ พอดีมีน้องอยู่
นี่เด้อืม
น้องฮักอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นส่งมาให้
นี่แกงเด้อ
แกงใส่หยังพี่น้องแกงใส่หน่อไม้มาสั่นว่าใส่เบิ้งกระดูหน้าตาเห็ด
อืม
โอ้พ่อเด็กนั่นเหรออู้เสียงหม้อเดียดบุบบับบุบบับเลยพี่น้อง บัดโทเจ้าซีมไปนี่รสชาติได้ไปนี่
แซ่บแล้ว
ฮะ
แซ่บแล้ว
ตอนนี้รอเอาแต่พวกเคียงพวกนี้ลงกันบ่
จ้ะ
ตอนนี้แม่บ้านว่ารอใส่บวบใส่
ใส่ฟักทอง
ฟักทองใส่พวกนี้สักครู่ก็
ยกลง
ยกลงรับประทานได้สำหรับเช้านี้ อ่ะ ที่เหลือเดี๋ยวข่อยจัดการเองบ้านี่ ขอบคุณแม่บ้านที่เพิ่นมาซอยในการถ่ายทำมื้อนี้
เอาบักบวบใส่น่ะ
เพิ่นว่าเอาบวบใส่ได้แล้วว่าซั่น
ใส่แล้วก็ผักใส่ใส่คู่แล้วเนาะใส่แล้วบ่
บวบใส่ นี่ฟังเสียงหม้อเดียดพี่น้อง บุ๊บบับบุ๊บบับเลย เสียงหม้อ เสียงหม้อเสียงหม้อ
ผักขาอยู่ไส
ผักขานั่นดิเดี๋ยวเด็ดให้
เอาคือว่าเอามาใส่พร้อมกันมันหอมนะ
ฮะ ผักขาใส่เลยบ่นี่
ใส่พร้อมกับตู้นี่นะก็พักท้องนะ
เนี่ย เอาดอกอือลงใส่ได้ไปนี่
ใส่ได้ใส่เลยในใส่พร้อมกันหมดนี่แม่ผักนี่
สิ นี่แหละครับผมพี่น้อง
ลองกันนะ
ผักชะอมก็เลยว่าต้องไปเก็บไก่ นี่ กำลังขึ้นเลยครับ ยอดชะอมใหญ่ๆ หรือยอดผักขา ภาษาอีสานบ้านข่อยเอื้อนเนาะพี่น้อง ถ้าขาดชะอมนี่มันสิว่าแม่นแกงหน่อไม้ มาแล้วครับผมพี่น้องชะอม ใส่เลย ใส่เลยทีนี้
ใส่ เอา
โอ้ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง ก็ต้องไปพิธีที่ตองหลายปุ่ม ดีตัวบ่ตนมันใส่น้ำบ้าเอาคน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 
เอา
คนละชิมให้นะ
ชิมแล้วพอแล้ว
ชิมแล้วบ่ ได้แล้วบ่รสชาติเนี่ย
มันสิกลายแซ่บดิบัดนี้
มันสิกลายแซ่บดิ
แต่ว่ามันบ่เผ็ด
ฮะ
มันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ดติ
เอาลูกโดดมาใส่
ฮะ
เอาลูกโดดมาใส่
ลูกโดดใส่อีก
หอม
หอมบ่
หอมผักขาก็ใส่อีตู
หอมผักขาผักอีตู อ่ะลูกโดด
ใส่จ้ะ
แม่งเต็มหม้อเลยพี่น้องหม้อกอกเลย
กินหมดคุ้มนี่บ่
แม่งตาขวดแจกมาคุมนี่แหละเฮาใส่เบิ้ลขอชิมหน่อย
เอาค่ะ เอาละชิมละใส่ผักขา
โอ้พี่น้องจ๋า เป็นไดนี่ อายทวนๆเลยพี่น้องจ๋า ซิมแบบหนังกินพี่น้อง บาด พี่น้อง สิให้เบิ่งเห็ด นี่พี่น้องเห็ด เห็นบ่ครับน่าจะเห็นเนาะ เห็ด อายทวนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยววิทย์สิชิมจังหน่อย แม่บ้านก็ย่างไปธุระซ้ำเห็นบ่เนาะกล้องปรับกล้องกันจังหน่อยพี่น้อง ขอหยับใส่จังซี่ซิมให้เบิ่ง บอกเลยพี่น้องสุดยอด น้องเห็ดแคทหยังเกาะแคทตาเลนเล็ดเป็นหยังนี่ละเอิ้นบ่ถึก พี่น้องคุณ เดียดบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จังน้อยอาวิทย์ก็สิลงโต๊ะแล้วนะครับคงจะบ่ได้โชว์ครับผมเอาแค่ให้เบิ่งแค่หน้าตานี่ การแกงเนาะพี่น้องเนาะพูด โพดโพดโพดพี่น้อง สุดยอดครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมพี่ๆน้องๆสุขูสุคนนะครับ ทั่วทั้งแดนไทยทั่วทั้งรอบจักรวาลทั่วทุกมุมโลกครับผมพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณ น้อง FC ที่อยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นส่งเห็ด ทัด คัตตาเล็ด มาให้ชิมครับผมก็ขอบบุญขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวกลับไปเยี่ยมเยียนทุกๆบ้านนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับผม ปีใหม่ปีนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ พี่น้องได้พบประสบเจอก็คือมีความสุขภาพแข็งแรงนะครับผม มีเงินมีทองใช้ จกกระเป๋าซ้ายก็ให้ได้เงินหมื่น จกกระเป๋าขวาก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม นึกถึงสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อผู้ข้า สาธุ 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 ปังปัง รวยๆ เฮงๆ ครับ